วันนี้ยายเต่าจะพามาทำข้าวทอดกันก่อนจ้ะ ก็มี ข้าว มะพร้าว น้ำปลา น้ำตาล ใบมะกรูดซอย หมูสับ พริกแกงแดงจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ก็ใส่ ข้าวลงไปจ้า แล้วก็พริกแกงสักประมาณ1ช้อนชาได้จ้ะ1ช้อนชาเลยเยอะมาก1ช้อนโต๊ะได้จ้ะ เดี๋ยวค่อยเติมเอาออกสักนิดนึง เราก็ขยำให้เข้ากันเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะสีสวยแล้วจ้ะเราขยำให้เข้ากันอย่างนี้จ้ะจ้ะเสร็จแล้วเราก็ ปรุงกันสักหน่อยจ้ะใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลสักหน่อยนึง คลุกให้เข้ากันเลยจ้ะ ใส่หมูลงไป ใครจะใส่ทีเดียวแล้วคลุก ก็ได้จ้ะ แล้วแต่ มะพร้าว ใบมะกรูดจ้า แต่ว่าจะทำนิดเดียวก็เยอะอีกแล้วนะจ๊ะลืมบอกไปเราใส่ไข่ไปสักฟองหนึ่งด้วยนะจ๊ะข้าวมันจะได้เกาะกันเวลาเราปั้น ใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ยายต่อต้องใส่ถุงมือเพราะอย่างเงี้ยไม่งั้นแล้วจะร้อนมือจ้ะ นี่จ้ะเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆกันเลย ก้อนเล็กก้อนใหญ่เพื่อนๆก็ปั้นได้ตามใจเลยนะจ๊ะ ปั้นก้อนใหญ่ก็หมดไวปั้นก้อนเล็กก็หมดช้า นี่จ้ะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเช็คความร้อนกันหน่อยจ้า ร้อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยจ้า นี่จ้ะ แล้วก็เอาข้าวที่เราปั้นเอาไว้มาชุบไข่ ในนี้ มีไข่ มีแป้งข้าวเจ้า ละลายน้ำจ้ะ แล้วก็เอามาชุบแบบนี้ทอดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเราตักแป้งโรยทอดกันหน่อย ตอนนี้ข้าวทอดของเราก็เหลืองสวยแล้วนะจ๊ะ เช็คความกรอบได้จ้ะ ดูจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยจ้ะ เหลืองสวยน่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ